สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อย เอฟ ซี น้องอิง เสาร์นี้ครับ เช้าวันจันทร์นะครับที่ห้านะครับ เช้าวันจันทร์ที่ห้านะครับ เช้านี้เป็นเช้าที่บรรยากาศสดชื่นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง สดชื่นเหมือนเดิมเช้าๆครับ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มื้อนี้ก็แดดออกสายอีกครับ เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ว่าเมื่อวานก็หลายพื้นที่นะครับ ที่มีฝนนะครับ แต่ว่าอยู่นี่คือ สามสี่ เม็ดนี่แหละพี่น้อง ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสี่เม็ดแล้วก็เงียบไปนะครับ มื้อนี้บ่แน่ครับ เบิ่งบรรยากาศแล้วนี่ มีโอกาสตกครับ แต่ว่า <coughs> ฝนช่วงนี้ก็จะเป็นฝนที่แบบไออันตรายเนี่ยนะครับ พี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมา มันจะมาพร้อมกับลมนะครับ ลมหัวกุด หรือว่าไอพายุฤดูร้อนประมาณนั้นนะครับ ความร้อนปะทะความเย็น เกิดให้มีกระแสลมหรือว่ากระแสฝนกระแสลมหมุนนะครับ เกิดขึ้นเป็นลมหัวกุดนะครับ ถ้าแม่นมีฝนมานำกับวันนี้ก็สิเกิดลมใหญ่นะครับเฮ็ดให้ไอ้มีอันตรายนะครับ เวลาฝนตกนี่บางหม่องพื้นที่บางพื้นที่มีฮอดบักเห็บพุ่นแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าสิให้มีเถอะเนาะพี่น้องเนาะตกก็ตกดีๆตกมาก็ดีครับสิได้มีพวกแมงพวกหยังให้เฮาได้ไต่ได้เซาได้หาได้อยู่ได้กินนะนี่เมื่อวานเฮ็ดกงกระต่ายมื้อนี้สิเฮ็ดอันนั้นบ่ไอ้อิหยังก็จีรอนไหมโอ้ยจีซ้อนไหมหล่อจีซ้อนนะครับ เปิดเสียงเปิดไฟหล่อจีซ้อนนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนจะสิใส่ <coughs> ไม้ไผ่ลำหนึ่งเพื่อที่สิมาติดไฟนะครับ ใส่กะละมังใส่ผ้าย่างนะครับ ปูพื้นขุดฝังกะละมังลงไปนะครับ แล้วก็เปิดเสียง แต่ก็บ่มีลำโพงไหมลำโพงมีแต่ไอ้บลูทูธต้นน้อยๆไหมมันสิมาบ่ล่ะลำโพงใหญ่อีหลาก็บ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยใหญ่โพด <laughs> ถ้าได้ตัวซ้ำลำโพงพออาชิตาเนาะพอดีเลย แต่ว่าส่วนใหญ่เขาอีใส่เป็นเป็นบักอะโลนะครับ บักอะโลของผู้ใหญ่บ้านนั่นนะบักเขือบ่าเพิ่นเอิ้นบักเขือบ่าบางคนเพิ่นก็เอิ้นฮ่อน บางคนเพิ่นก็เอิ้นบักอะโลเอ้าก็ว่ากันไปครับ ตามตามแล้วแต่สิเอิ้นนะครับ แต่ว่ามันก็อันเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้าได้แบบนั้นมันเสียงมันจะจะจะแสบแสบเสียงมันจะแตกเสียงมันจะไปใกล้จีซ้อนมันก็จะมานะครับแต่แม่นไต่ในช่วงนี้พอดีเลยไอ้ทีมงานรถตู้กลับมาได้กินพอดีนะครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่หน้าบ้านครับ เมื่อวานก็ว่าแต่ฝนสิตกใส่ก็บ่ได้เปิดน้ำใส่นะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิฝนสิตกใส่อีกนี่ อยากให้มันตกลงมานะครับ พี่น้องตกแห้งๆสิได้ฮู้ว่าหม่องใดที่เราต้องปรับต้องแต่งต้องเฮ็ดใหม่อีกนะครับ แต่มันก็บ่ตกแหม <coughs> บรรยากาศครับ เช้าๆนี่สิมีเสียงนกนะครับฮ้องประสานกันอยู่ บ่ว่าสิเป็นนกเอี้ยงบ่ว่าสิเป็นนกกระเว้านกกระปูด ฮ้อง ฮ้องลัดกันอยู่ไหม นี่ตอนเช้าๆนี่นกกาก็มีนะครับนี่ต้นไม้ต้นนี้สิมีฮังกาครับ มันเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ พี่น้องสิมีฮังนกกาฮังไอ้ ยืนอยู่เทิงป้ายไม้นั่นดำๆนั่นแม่นเพิ่นแล้วนะ วัวน้อย กินหญ้าเก่งครับวัวน้อยพวกนี้ใหญ่เร็ว หากินหญ้าไปเรื่อย เมื่อคืนกะ ส่งท้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีสานเนาะครับเนาะ สำหรับการออนทัวร์คืนสุดท้ายนะครับที่พระประแดงอาเขตนะครับพี่น้องคนโอ้ยพี่น้องเอ้ย สะออนความหักความแพงนะคอน สุดยอดครับ สะออนไอ เอฟ ซี พลังเงียบเนาะครับเนาะ ที่เพิ่น หัก เพิ่นสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งแบบบ่มีเงื่อนไขบ่มีข้อแม้อีหลีครับ เอฟ ซี ทุกกลุ่มนะครับที่คอยให้กำลังใจ ที่คอยสนับสนุน น้องอุ๋งอิ๋งในทุกเวลานะครับ ยิ่งเวลาที่น้องเจอกระแสดราม่าหรือว่าเจอกระแสด้านลบเข้ามา โจมตีจังซี่ <coughs> น้องบ่ได้เฮ็ดหยังครับน้องก็อยู่ของน้องใช้ชีวิตของน้อง โดยที่มี กำแพงจากพลัง เอฟ ซี นะครับคอยปกป้องคอยสนับสนุน คอย เป็น พลังเงียบ คอยเป็นพลังบวกให้น้องนะครับซึ่งเฮ็ดให้น้องนะ ทำงานแล้วก็สู้ไปพร้อมกับรอยยิ้ม ในแต่ละวันนะครับแต่ภายในใจเฮาบ่ฮู้ดอกครับว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใด แต่ว่าพอเพิ่นมาหน้างาน แล้วมาเห็นพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี รอให้กำลังใจ แล้วน้องก็สิลืมทุกสิ่งทุกอย่างครับณช่วงเวลานั้นจะมีแต่ความสุขจะมีแต่เรื่อง ดีๆเข้ามาในความคิดของน้องนะครับคิดแต่ถึงเรื่องที่ จะทำให้พ่อๆแม่ เอฟ ซี มีความสุขไปนำ เรื่องทุกข์ต่างๆว่างไว้ครับ นี่คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สิดราม่าเรื่องหยังกระสร้างน้องรับจบครับ จบที่น้อง น้องไหว <laughs> ประมาณนั้นนะครับ น้องยังไหว <laughs> เป็นกำลังใจกันครับ พี่น้องดีที่สุดนะครับบอกว่าอีหยังสิผ่านเข้ามา อะไรจะเดินเข้ามาหาเรา <coughs> มันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเฮาสิอยู่กับมันจังไดนะครับ เรื่องที่ผ่านเข้ามาสิเป็นเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดี มันก็อยู่ที่โตเฮาอีกนั่นแหละครับว่าเฮาสิมองมันดีหรือบ่ดีนะครับ ถ้าเรามองมันในแง่ดี ก็คือมันเฮ็ดให้เฮาเห็นพลังมวลชน พลังความรัก พลังเงียบของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่มีให้น้อง นี่คือเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องที่บ่ดีบ่ฮู้ครับ ว่ามันบ่ดีจังใด <laughs> เพราะเฮาบ่มองครับ เฮาบ่มองเรื่องที่มันบ่ดีนะครับ เฮามองแต่เรื่องดีๆนะครับ <laughs> อ่ะ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมองได้ผู้ใดเห็นได้ก็ให้มีความสุขในชีวิตในจิตใจแหละครับ <coughs> สร้างความสุขให้ชีวิต สร้างไอ้เรื่องราวดีๆ ให้ความคิด แล้วชีวิตจะมีความสุขนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ พี่น้องทีมงานหลังบ้าน พร้อมที่จะสนับสนุน เป็นพลังเงียบ คอยสนับสนุนทางด้าน ต่างๆทางบ้านนะครับ ให้กับครอบครัวน้องอิงเนาะครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ